Dalam kantung kursi, lantai, dan sekitaran tempat duduk Anda.
ได้
คนกำลังจะขึ้นไป
How far from here?
Uh, it's about thirty minutes, fourteen kilometers.
ลงเดิน อ่าหนึ่งกิโล เพราะว่ารถติด พระอาทิตย์ขึ้น เดินประมาณยี่สิบนาที น่าจะถึงแล้ว แวะจุด เอ่อ กินกาแฟกินอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ตี สี่ครึ่ง จะรออีกแป๊บหนึ่ง พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้ว ถึงปุ๊บขึ้นปั๊บ What is called?
So, tempeh.
Tempeh.
เทมเป้อ๋อ
It's a
You know that?
fried egg.
Yeah. Yeah, fried tempeh.
is a
Oh ดีครับ
bean right from bean right อ่า
Yeah, yeah, yeah. Uh-huh. Soybean, soybean.
soybean อันนี้คือเทมเป้นะทุกคนมันทำมาจากถั่วเหลืองนะ
Soybean.
กินแล้วมีประโยชน์มาก
อืม อร่อยนะ
มันคือใช่ มันคือเทมเป้นี่ทุกคนใครใครใครยังไม่รู้จักเทมเป้นะ แต่หลาย ๆ คนน่าจะรู้จักแหละ ถ้าใครยังไม่รู้จักเทมเป้มันทำจากถั่วเหลืองนะ แล้วก็มันสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักอะสามารถทานเทมเป้สดได้นะ
ถั่วเหลืองแบบว่าอันนี้เหรอเต้าหู้ทอดเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อ เต้าหู้ทอดมั้งเหมือนมีไส้ chicken
ที่มีอ่า
It's a chicken not chicken เหรอไม่ใช่ไก่
Only uh, tap tapioca powder, tapioca powder
อะไรนะ
and tempeh, and a little bit salt.
Let's go. Sunrise sunset. โอเค กินกาแฟเสร็จก็เดินขึ้นไปอีกเอ่อสิบนาที ซัมพาวาเคมารี มีให้เลือก สอง option กินก่อนแล้วค่อยขึ้น หรือว่าขึ้นก่อนแล้วค่อยมากิน ใครไม่เอาเสื้อมาหรือ เสื้อเพิ่มก็เช่า โอ้ wow beautiful
Beautiful.
Yes, I like it. Beautiful. Yeah, nice. Oh.
Hi.
No.
Kon jauh jiwa dah. Kon jauh jiwa Jawa.
This is my friend.
Ah,
อ๋อ
Oh yeah.
yeah, what's your name?
Hello, my name is Sham.
Oh,
ชามโอ เค Nice to meet you.
Matt, nice to meet you.
Nice to meet you. Where are you from?
Uh, Thailand.
Thailand.
Yes.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะว้าว
สวัสดีครับ This is our first time.
Alright, enjoy the moment, guys.
Thank you. ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกพอมาถึงจุด
มาไกล
ดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ติดกับ
พอ
ภูเขาไฟ
อารมณ์เหมือน อารมณ์เหมือนตอนอยู่เชียงใหม่เหมือนตอนขึ้นม่อนแจ่มเลยอะ คล้ายๆกัน
อ่าฮะ
อ่าแต่ว่าแค่มี ภูเขาไฟด้วยอืม
อ่าฮะ
feel เชียงใหม่ที่มีภูเขาไฟอยู่ข้างๆ
Excuse me.
Yeah,
I wanna take.
I can I can help.
Yeah, yeah.
Yes, sure.
One, two,
Sure.
three, and one, two, three. One, two, three.
โอ้โอ้ใช่สบาย Thank you.
No problem. That's done the King Kong Hill,
Yes.
and then we go to the crater.
Okay.
By walk or horse? It's options, yeah.
Horse, horse, horse for sure.
Horse. <laughs>
เดี๋ยว ขี่ม้าไปที่โบรโมต่อ What is it?
Kitchen souvenir Bromo.
อ๋อ
Magnet Bromo.
โอเค ไกด์นะครับ แต่งหน้า เตรียมความพร้อม โอเค
Mas, ya. Bingung ini Mas. Mas, aku yang duluan ya. Ya, ya. Jeepnya warna putih, I N belakangnya. I N ya. I'm happy for you.
Yes, very happy because first time in Indonesia. ลงจากเขาประมาณ สี่สิบ นาทีกว่าจะถึงอีกที่หนึ่ง แต่มันเป็นทางกลับอยู่แล้ว ทางกลับ วิวสวยนะตลอดทาง Okay, can you uh
Mas, mas, tuh mas.
okay, it's okay, I'm very heavy.
Yes, that's fine.
Really?
Yeah, that's okay.
Okay. Uh,
Oke.
can you take?
One.
Be brave, be brave. The horse knows the one who brave or afraid.
Okay, okay. Uh, oh, okay.
One, two, jump.
Okay.
Mas, come.
Thank you.
Let's come.
You have a great time there.
Okay, thank you.
Oke.
Let's go. Let's go. เสียทุกคน โอ้โห ดูดิ ถ้าเดินมาก็เดินไกลอะ มาก็ได้แต่ว่าไม่ค่อยถนัด ครึ่งชั่วโมง โอเค
This one. This open.
โอเค
Okay.
โอเค Can can do
Okay. No, no,
Can can put here.
Okay, this one.
พร้อมยัง
ทำแล้ว
โอเค three two one
ชูอีกหลายขั้น น่าจะขึ้นอีกสักพักหนึ่งอีก อันนี้น่าจะมีเป็นร้อยขั้นนะ มันบันไดมันเยอะแล้วมันก็กว้างด้วย ก้าวยาวมันเหนื่อยเร็วอะเข้าไปฝั่งนี้เนาะ โอเค ใกล้
อันนั้นฝั่งนู้น
เดี๋ยวค่อยข้ามไปฝั่งนู้นแหละ
รอแป๊บนึง
<laughs> พักก่อน
ให้เขาไปก่อน
ดูข้างล่าง สวย ดินนี่ดิน ดินภูเขาไฟหมดเลยนะเนี่ย อืม อีกนิดเดียวละ ถ้าจะพักอีกสามรอบถึง ใครมาเตรียมน้ำเตรียมอะไรมาด้วยนะ เพราะว่าอากาศมันเบาอ่ะ แล้วมันก็ร้อนด้วย ใช่ เอ้ย เรามีน้ำแบบพกพานะครับ อ่ะ ให้สดชื่น ถ้ามีกระเป๋ากันน้ำก็ดีกว่า เพราะว่าวันนี้โชคดีที่ฝนไม่ตก ถ้าฝนตกก็เปียก Let's go. อันนี้ข้างหลังเป็นปากปล่องภูเขาไฟและที่เดินมาเมื่อกี้ ไม่ร้อนนะ อากาศมันก็อุ่นๆอ่ะ อืม แต่น่ากลัวไปหน่อย
กลิ่นกำมะถันเป็นไง
กินเหรอ ไม่ค่อยได้กินอ่ะ เหนื่อยอยู่ เหมือนไปบ่อน้ำร้อนอ่ะ อารมณ์นั้นอ่ะ เออ ไป เดี๋ยวไปดูข้างๆว่ามีอะไร ทางเดินมันก็จะมี ช่วงที่ปลอดภัยก็คือรั้วมันก็มีกั้นแต่มันก็ไม่ค่อย safety อ่ะอันนี้ต้องระวังแล้วไอ้ พื้นเดินมันก็ห่างอยู่ ห่างกว่าในที่ดูมาก็เดินได้หลายคนมันก็เดินได้ เออแต่บางช่วงอ่ะรั้วมันไม่มีกั้น ก็นี่ต้องระวังนะ สูง หล่นไปก็ไม่มีก็ไม่น่ามีคนเก็บเนาะ บางคนมาก็เนี่ยใครเอา ไอ้ตัวดินสอหรือ สีมาก็ได้ ช่องไหนมาก็จะได้รู้ว่าโอเคมาแล้วนะแต่เราไม่ได้เอามา อันนี้มีคำว่าอะไรแต่ละประเทศเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะชื่อชื่อคนที่มามากกว่า เนี่ยมีทุกเสาเลยตรงนู้นก็มี เออเห็นไหม เป็นไอ้แลนด์มาร์ค เออ นี่อย่างนี้อันตรายมากเลยนะ ไม่รู้ว่ามีใครเคยลงไปเปล่า มันมันก็ไม่ร้อนอะข้างล่างมันเป็นยังไงไม่รู้
Three, two, one. Okay, three, two, one. Okay, three, two, one. Three, two, one.
อยู่ให้ลงนะ
อืม อืม <laughs>